หนูได้เป็นผู้จัดการเลยได้ยาย
ใครสั่งให้แกเอาเสื้อของลูกสาวฉันมาใส่ฮะ
แกคิดว่าฉันจะใส่เสื้อที่มันเปื้อนเหงื่อใครของแกหรือไงฮะ
เป็นไรหรือเปล่าคะ
เรื่องภายในของบริษัทนี้เราไม่ต้องเข้าไปยุ่งลูก
เป็นยังไงล่ะ แมงงอดเม็ดงาอย่างแกไม่มีใครก็ให้ค่าหรอก
ยายเป็นจังไดเศร้าไข่ละบ่
หายดีเหรอลูก แล้วหนูล่ะเป็นจังไดมั่ง
กะสำบายดี นี่นี่นี่มีหยังให้เบิ่งนี่งามบ่ส่วนเฮ็ดงานหนูงามบ่
ตา ชุดนี้คืองามแท้ลูกหมู
หนูได้เป็นผู้จัดการเลยได้ยายเดี๋ยวจะให้เบิ่งออฟฟิศเด้อ เบิ่งเด้อนี่งามบ่ แบบงามเลย เดี๋ยวไปเบิ่งฟังผุดน้ำเด้อแหงงามกว่าเก่า
งามจ้างามงามยังหลายเลยลูกเอ้ย
บ่คิดบ่ฝันว่าจะได้มาเป็นผู้จัดการได้นี่ยาย <laughs> ตื่นเต้นคัก
ดีแล้วลูก พาคุ้มครองเด้อลูกเด้อ
จ้า ยายสั่นหนูไปเฮ็ดงานก่อนเด้อฮักยายเด้อ
จ้า ยายก็รักลูกหมูเด้อลูกเด้อ ซ้ำนี่เด้อลูก
บ๊ายบาย ฮักยายเด้อ
หืม โอ๊ย ใครสั่งให้แกเอาเสื้อของลูกสาวฉันมาใส่ฮะ
ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ นี่ค่ะคุณบีม
หน้าบริษัทก็จะเป็นสวนหย่อมกว้างแบบนี้เลยครับท่าน ส่วนที่จอดรถก็จอดได้สิบคันเลยครับ
อืมดีเนาะ
หนูว่าทำเลดีค่ะ หนูไม่เปลี่ยนใจแล้วค่ะคุณพ่อ หนูซื้อหุ้นบริษัทนี้แหละ
ตามใจหนูสิลูกอยากได้ก็ซื้อเลย พ่อตามใจหนูทุกอย่างเลยลูก
ขอบคุณค่ะคุณพ่อ
ไม่เป็นไรลูก
คุณพ่อของหนูใจดีที่สุดในโลกเลย
จะไม่ให้พ่อใจดีได้ยังไงล่ะหนูคือลูกที่พ่อรักที่สุดในโลกเลยนะ ไปลูก
ไปค่ะคุณพ่อ
หนูขอโทษจริงๆนะคะคุณบีม หนูแค่อยากใส่อวดให้ยายหนูเห็น หรือจะให้หนูเอากลับไปซักให้ก็ได้นะคะ
ไม่ต้อง แกคิดว่าฉันจะใส่เสื้อ ที่มันเปื้อนเหงื่อใครของแกหรือไงฮะ
โอ๊ย
หนังขี้ข้อ
คุณแม่
เป็นไรหรือเปล่าคะ
คุณแม่ ท่านประเสริฐมาทำอะไรเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะ
คุณแม่ ท่านคะ พวกเราจำเป็นต้องลงโทษแม่บ้านนะคะ เพราะมันบังอาจเอาเสื้อผู้จัดการมาใส่ค่ะ
แค่นี้เอง ถึงกับต้องลงไม้ลงมือกันเลยเหรอคะ คุณพ่อ
มันก็สมควรแล้วไม่ใช่เหรอ
คุณพ่อ
เรายังไม่ได้ซื้อหุ้น เรื่องภายในของบริษัทนี้ เราไม่ต้องเข้าไปยุ่งลูก
เป็นยังไงล่ะ พวกเหลือบลิ้นไหล แมงงอดเม็ดงาอย่างแก ไม่มีใครก็ให้ค่าหรอก <laughs> นี่ถ้าฉันดีดนิ้วนะ แกก็สลายเป็นฝุ่นแล้ว
ท่านครับ ขึ้นไปดูห้องทำงานท่านข้างบนดีกว่าครับ
ออม เร็วลูก
เชิญค่ะท่าน
ค่ะ พ่อ คุณพ่อคะ คุณพ่อทนดูได้เหรอคะ
คุณจุ๋มเขาจะทำโทษแม่บ้านของเขา แล้วมาเกี่ยวอะไรกับพ่อล่ะลูก
แต่คนที่โดนตบหน้า คือลูกสาวของคุณพ่อนะคะ พ่อจำไม่ได้เลยเหรอคะ ตอนที่พี่ลูกหมูเด็กๆ พ่อหลงพี่ลูกหมูขนาดไหน พอเลิกกับแม่ของเขา ก็พานเกลียดพี่ลูกหมูไปด้วย เรื่องราวของผู้ใหญ่ แต่เด็กต้องมารับกรรมไปด้วย มันถูกแล้วเหรอคะคุณพ่อ ถ้าวันหนึ่ง คุณพ่อเลิกกับแม่แก้ว คุณพ่อก็คงจะเกลียดหนูไปด้วยใช่ไหมคะ
ลูกหมู กินข้าวหลายๆเด้อ แซ่บบ่ กินหลายๆสิได้โตไวๆจำไว้นะลูกหมู พ่อฮักหนูมากที่สุดเลยเด้อ ลูกรักของพ่อ ลูกหมู ค่อยๆย่างเด้อ พ่อพาหนูมาเที่ยวห้าง เป็นจั่งใดบ้าง มักบ่ จำไว้นะลูก พ่อฮักหนูมากที่สุดในโลกเลย ลูกหมู ลูกรักของพ่อ ลูกหมู
พ่อ
พ่อขอโทษเด้อ ลูกหลา เจ็บบ่
พ่อ
หมู
พ่อ ลูกขึ้นฮอดพ่อเด้อ
พ่อก็คิดถึงหนูเด้อลูกหมู ไปลูก
คุณหนูคะ หลังจากที่คุณหนูซื้อหุ้น แล้วเป็นประธานบริษัทแล้ว คุณหนูไม่ต้องกลัวโดดเดี่ยวนะคะ เพราะฉันกับลูก จะขอเสนอตัวเป็นพี่เลี้ยงให้ค่ะ
ใช่ค่ะ คุณแม่ของบีมเป็นเลขา พี่เดียวเป็นฝ่ายบัญชี ส่วนบีมนะคะ ขออาสาเป็นผู้จัดการดูแลบริษัทให้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ ออมมีผู้ช่วยแล้ว
มีผู้ช่วยแล้ว
ใครเหรอคะคุณออม
ฉันเอง
นี่มันเก็บแม่บ้านนี่
ใช่ ฉันนี่แหละ แม่บ้านที่เธอดูถูกว่าเป็นเหลือบลิ้นไหล แม่งงอดเม็ดงา
นี่คือคุณลูกหมู พี่สาวต่างมารดาของออม เขาจะมาเป็นรองประธานบริษัท ผู้ช่วยของออมค่ะ
คุณแม่ แบบนี้ครอบครัวเราก็ไม่ได้ทำงานอยู่ที่นี่แล้วนะสิคะ
แมน
คุณลูกหมูคะ ขอโอกาสให้ป้าทำงานที่นี่เถอะนะคะตำแหน่งอะไรก็ได้ค่ะ
นะคะคุณลูกหมู
นะครับคุณลูกหมูเอ่อให้โอกาสครอบครัวเราเถอะนะครับพวกเราสำนึกผิดแล้ว
ใช่ค่ะ ถือว่าสงสารเหลือบลิ้นไหลแมงงอดเม็ดงาอย่างพวกเราเถอะนะคะ
นะคะ
เถอะนะครับคุณลูกหมู
นี่แหละนะ สิ่งที่ต้องทำคือความดี สิ่งที่ต้องมีคือคุณธรรม และสิ่งที่ต้องจำคือบุญคุณ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกที